เฮ้ยเฮ้ย เอาเดือนเอาเดือน เดือนเอาเดือน มัวแต่โยกอยู่นั่นแหละแน่ดาวมาดิมาเฮ้ย เดือนดาวเออนั่นแหละอุ้ยจับไม่ทันน้อง ไปไหน เอาไปใส่ตรงแค่น้ำล้างโอ้ยแม่ไหมไม่ล้างเนาะโอ้ แม่ไหมไม่ล้างนี่ แม่ไหมไม่ยอมล้าง โอ้โหผมล้างเองกินเองครับแม่ไหม เออ โอ้โห เออ เขาล้างเลยเนี่ยน่ากินจริงๆว่ะเขาล้างอ่ะเห็นไหม <laughs> ฉลาดมากลูกชาย
ล้างไปพี่เดือนลูกไปพี่เดือนเอาหยิบหยิบจับจับ คุณจะล้างให้พี่ จับจับ
เอาเจ็บเจ็บเจ็บตะกร้าก่อนเจ็บไปเร็ว
ให้พี่เดือนเลยลูก
เอาล้างล้างให้สะอาดเลยพี่เดือน
อ่ะนั่นนี้
เอาเอาเอาอย่าถือหนีไปทำไมเอาไว้พี่เดือน เดือนเจ็บเอา เจ็บเออเออเดือนเจ็บเอาเออเออแย่งไปเออเออเออ
เดือนใหม่เมื่อกี้หนูแย่งพี่เดือนกินเหรอลูก
เอาไปพี่เดือน
อันนี้ให้รางวัลคนเก่งก่อน
อ่ะเจ็บเอา
เก็บ
เจ็บเอาไป เจ็บตะกร้าน่ะเออ
เก็บเก็บเก็บเอาให้พี่เดือน
เออไป
อ่าไป
ไป
เก่ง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 
ไป
ไปพี่เดือนนะ
อ่ะยาหล่นแล้ว
นี่ ไปลูกเอาไปพี่เดือนเลยไปพี่เดือน
ไปไปไปไม่ต้องมอง ถือไป เอาเอาไม่แป้งหลุดมายังไง
อ่าไม่แป้งหลุดอีก
<laughs> ไม่แป้งหลุดมา
อ้าวอ้าวอ้าวไม่แป้งหลุด
ไปไหนไปไหนไม่แป้ง ไม่แป้งเอาให้ไม่แป้งงี้ให้เดือนเอา
อ้าวอ้าว
เอาเอาเอา
ถูกปล้น
เอาเอาดาวมาให้
แป้งด่าน
เอาดาวไม่ยอมให้จะเอาไปพี่เดือน
แป้งด่านลอยนะครับแป้งด่านลอยทีเนี้ย ผมไม่วนไป นี่ ตอนนี้มีด่านเพิ่มอยู่แล้วนะครับแป้งด่านลอยครับ
เอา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 มือออกไม่ได้
แป้งด่านลอยครับ
เลยไม่ได้ไปถึงพี่เดือน
เออไม่ถึงพี่เดือนนี้พี่เดือนได้กินแค่ เดียวเอง
ไม่ถึงพี่เดือนเลยเดี๋ยวค่อยเอามาให้ใหม่ จะไปกินแต่ข้าวแต่เต้า เฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้ว่าแม่แป้งท้องหรือน้องดาวท้องเนี่ย ท้องเท่ากันเลย
เราท้องมาสี่ปีแล้ว
<laughs> น้องดาวท้องมาสี่ปีแล้ว
แล้วทำไมเขาวัดก็น้ำบาดาลค่ะ น้ำบาดาลตรงที่มาอยู่ที่ อ่า อืมเป็นไง
อ่ะเจ็บตะกร้ามาเจ็บมา ดาวเจ็บตะกร้ามา เจ็บไปไว้ เอาไปขออีกที แม่ เอาอีก เอาอีกยังไม่ถึงพี่เดือน
แป้งเข้าไปแล้วทีนี้แม่แป้งบุกละ
อ่า
ยังไม่ถึงพี่เดือนไอพี่ใหม่เอาให้หน่อย
บอค่ะหนูกำลังสิอันเอาแม่แป้งไปผูกเมียนขยะ
เอาเลยเลยนู่นมองทางอยู่นู่น มาแล้ว
มาให้แม่
ค่ะ
ตะกร้าลูก แม่ตะกร้าแม่ลูก
ค่ะ
ตาหนูรออยู่นี่รออยู่นี่
ค่ะ
ต้องมา
เดี๋ยวเดี๋ยวดาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้รางวัลก่อนรางวัลนี้สามรอบแล้วนะลูก
สามรอบแล้ว เอา
อ่ะ
พี่เดือนไม่ถึงพี่เดือนเอาเจ็บเอา
เก็บเก็บไปถึงให้พี่เดือนนะครับ
ไป ไป
ให้พี่เดือนนะลูก
ไปเมื่อกี้แม่แม่แป้งห่วงไว้ไง ไป ถึงพี่เดือนอีกรอบไหม
ไปไปไป ต้องถึงพี่เดือนนะ
ไปแล้วถือไปแล้ว หลบแม่หลบแม่แป้งเลยหลบไปทางนู้น อ่าหลบไปทางนู้นไม่ต้องไปรอกินนมกินข้าวเต้า ไปไปไป
ไปให้พี่เดือนไปให้พี่เดือน
เด้
แม่แป้งก็บ่ยอมไปนี่นะ
ไปไป
ไปไปให้
ไป
มาแป้งมา
พี่เดือนพี่เดือนลูก
ไป
แป้งหรอกลูก
มา แม่แป้งก็บ่ยอมลบมาอุ้ยตาชิงตาแน่ป่วยแม่
นั่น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 
ตาแน่ป่วยนั่นนั่นนั่นบ่ต้องให้พี่เดือน
เอาเอาลูก
ให้ลูก
เอาสิ
ให้ลูกมา มาแป้งมา
ดาวไปเลยลูกดาวไปหาพี่เดือนดาวไปหาพี่เดือนลูกไม่เอาไม่ให้
มามาแป้งมา
มาไป
ให้พี่เดือน
เอาไปพี่เดือน
หอดพี่เดือนจะเทียบบ่เอา
เอาเอาแป้งแป้งแป้งเดี๋ยว
มามาลูกมามาแป้งมา
ไปแป้งเดือนไป
มา
เดี๋ยวลองลองลองดูแม่จะไปยังไง
มาบ่ต้อง
เอาว่ากินกับแม่เฉย พี่เดือนไม่ถึงสักที เอาเอาเอา
หัวของกับลูกได้ปะนี่ หัวของกับดาวได้ปะนี่
ไม่ได้หรอกพี่ไหมเอ้ย
งั้นนุ่งผูกแป้งดีกว่า ไม่ได้เราไปถึงพี่เดือนสักทีมา
แป้งไว้จะได้ถึงพี่เดือนพอดี
เออ
เอา
มามา
รอบที่สี่จะได้ไหมนี่
มา
ช่วยหมดพอดี
มา
ไว้หมดพอดีใช่ไหม
มากับบ่มาได้ปะนี่ มาสาว เร็ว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 มา
ไปเจ็บไปเจ็บตะกร้าไป เจ็บ
เอาไว้ก้อนนี้
ได้เจ็บตะกร้าไปก่อน
นั่งวันนี้ยังไม่ได้กินวิตามิ
ไปเก็บตะกร้ากันเร็วดาวเก็บตะกร้า
ตามมาให้แม่
เก็บเอินเก็บเอินไป
มา
ไปเอาไปให้แม่ใหม่ไปเดี๋ยวไปรอบนี้ต้องต้องต้องถึงพี่เดือน
มา
ไปไป
มา โอ้ยเจ้ามา
ไปไป
มา
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนันดาวมาหามาให้
มามา
อะไร ไปรอบไหนไปทางไหนไปฝั่งฝั่งนู้นก็ได้พี่ไหม ไปไปเก็บไปเออ
เอา
ไป ไป มาพี่มา มานี่มา เฮ้ย เร็วแม่ไหมไปทางนู้นเร็วมา มาเร็วแม่ไหมเดินหลายรอบแล้วขยะยังไม่ได้เก็บเลย ไป รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะ
รอบนี้พ่อเดือนต้องได้กินนะ
พี่เดือนต้องได้กินเอา เอา อะไร จะถึงไหมเนี่ยไป ไปไปเอาไปให้แม่ไหมก่อนไป ไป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  ไป
มามาแลกกับกล้วยเร็ว
อย่า อะไรกับกล้วยเอากล้วยมาหน่อยพี่ไหมเอามากล้วยมาแลกสักหวีหนึ่งไป ไปไปดาวนู่นแม่ไหมเอากล้วยให้แล้วไป ไป ไปเร็ว เออ นู่นว่ามีของกินอย่าแลกเปลี่ยนเอาไป
ตะกร้ามา
ไป ไปเร็วอย่ามาเล่นกับตอไม้อยู่ไป ไปไป เอาไปเร็วเร็วห่วงเล่นมา เล่นไง มา มามาข้ามไม่ได้เหรอ อ่ะ เออ
รางวัลเอาไปก่อนค่าจ้าง
มา
ไม่สองหวีก็พอค่ะเนี้ยหนูอะไม่ถูกกับพี่เดือน
มีแอบ มีแอบ มีแอบด้วย อ่ะเจ็บเอาเจ็บเอา
มาเก็บตรงนี้นี่นี่นี่ถอยถอย
อ่ะอ่ะอ่ะ ถอยถอยถอยเจ็บ
เก็บ
เจ็บเออหยิบเอาเจ็บเออไปไปไปพอแล้วไป
ไปเลยลูก
ไปมานี่ไปรอบนี้ทงแน่ไปท้องป่องแล้วไป สี่รอบเลยไม่ถึงพี่เดือนอีกไป ไปเฮ้ย ไปแป้งแป้งพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วไป ไปพี่เดือนแน่แน่แน่
พี่เดือนมาพี่เดือนยังไม่ได้กินเลย
ไป ไปพี่เดือน ไปไม่ต้องว่ามีค่าจ้างเด้อมา เฮ้ยเฮ้ย อาเดือนอาเดือน เดือนอาเดือน มัวแต่โยกอยู่นั่นแหละแน่ดาวมาดิมาเฮ้ย เดือนดาวเออนั่นแหละอุ้ยจับไม่ทันน้อง ไปไหน เอาไปใส่ตรงแค่น้ำล้างโอ้ยแม่ไหมไม่ล้างเนาะโอ้ แม่ไหมไม่ล้างนี่ แม่ไหมไม่ยอมล้าง โอ้โหผมล้างเองกินเองครับแม่ไหม เออ โอ้โห เออ เขาล้างนะเนี่ยน่ากินจริงๆว่ะเขาล้างอ่ะเห็นไหม <laughs> ฉลาดมากลูกชาย
อายิบจับจับ
เอาเจ็บเจ็บเจ็บตะกร้าก่อนเจ็บไปเร็ว
ให้พี่เดือนเลยลูก
เอาล้างล้างให้สะอาดเลยพี่เดือน เอาเอาเอาอย่าถือหนีไปทำไมเอาไว้พี่เดือน เดือนเจ็บเอา เจ็บเออเออเดือนเจ็บเอาเออเออแย่งไปเออเออเออเอาได้จนได้ดาวเอ้ยเฮ้ตะกร้าปะ ปะ ปะ เออ เออ เออได้กินจะได้ดาวเจ็บตะกร้าก่อนลูก เจ็บเออพี่เดือนอร่อยไหมครับฮะ ฉลาดกว่าแม่ไหมอีก <laughs> เออลูกฉลาดกว่าแม่เจ็บเออ สุดยอดเลยไปพอแล้วไปไปเอาตะกร้าไปไหน เอาตะกร้าขึ้นแม่เอาเอา อ่ะพอถอยอ่ะไปไปหมดแล้วไปพอแล้ว
แล้วนะพอแล้วลูก
จะได้ทำความสะอาดแล้วไป โอ้โห อะไรจะฉลาดเท่าดาวเอ้ย
แต่ล้างกล้วยพี่เดือน
<laughs> มีการล้างกล้วยพี่เดือน
ต่อไปจะเป็นรางวัลกับแม่แป้งแน่เลย
จะไปทำไมล่ะ
รางวัลกับแม่แป้งแน่ๆ
รางวัลอะไร
เต้าไง
เต้าเหรอ จริงไหมน่ะ ไม่สนใจครับ
คิดถึงพี่ต่อคิดถึงพี่ต่อ
โอ้คิดถึงพี่โตใช่ไหม ไปอีกแล้วไปแล้ว เริ่มอิ่มแล้ว โอ้โหมันถึงตอไม้ โอ้โหคิดถึงพี่โตสรุปว่าอยู่ตรงนี้นะครับ
อยากเล่นกับพี่ตอมากวันนี้ลุงไม่ได้เล่นกับพี่ตอเลย
ทั้งวัน เพราะว่าเมื่อเช้าอยู่ทางนู้นไง สุดยอดเด็กอ้วนเอ้ย โอ้ โอ้โห เมื่อเช้าก็ผูกไว้ตรงลงเก่านะ คิดถึงพี่ตอมากเลย อะไรเนี่ย ทำอะไร คิดอะไรกับตอไม้นี่เฮ้ยงัด งัดถึงงัดถึงงัด นู่นแม่แป้งเรียกแล้ว แม่แป้งบอกว่าเอากล้วยไปให้กินอีกหน่อยดาวเฮ้ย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  ผู้ฟินมากอะไรลูกพักท้องเหรอ ไปแปลโซ่มาผูกตัวเองไป ไป นู่นแม่แกะโซ่มาให้แล้ว ทำอะไรอ้วน เฮ้ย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  ทำอะไรเนี่ย ไปไปเอาโซ่กับแม่ไป ไปไปเอาโซ่มาไปเอาโซ่มากับแม่เร็ว ไป นู่นแม่เอาโซ่มาผูกแล้วเก่งพอนักเลงพอ
เอา
ผูกเอง ไป เอาโซ่กับแม่
เอาแม่นักว่ะ ถือเอาตัวของเจ้าของน่ะนะ
หาเจ็บเอา
เอาไป
เออเจ็บไปเออเจ็บไป
ถือไปคุณไปกุ๊กรักคุณ
ไปถอยถอยไป เออไป ไป ไป โอ้โหมา ไปไปมาได้ไหม เฮ้ย มา มาเจ็บมา เจ็บมาตรงตัวเองอยู่ตรงไหนมา ไหนที่ตัวเองตรงไหนมา โอ้โหนักเลงพอครับเจ็บโซ่มาผูกตัวเอง มา โอ้โหถ้าผูกตัวเองได้ผูกได้ตั้งนานแล้วนั่น โอ้โห สุดยอดลูกใคร ทำไมเก่งจังเลย โอ้โหสุดยอดเลยวันนี้
จะให้ผูกตรงนี้เหรอ
<laughs> แน่นอนว่ะ
ฮะ จะให้แม่ควานผูกตรงนี้เหรอ
โอ้โห
ใช่ไหม จะเอาตรงนี้เลยใช่ไหม เออนอนลงเออ
โอ้แม่จะกล่อมนอน
นอนลงแม่จะกล่อมนอน
ยังไม่ค่ำเลยมากล่อมคนนอนเนาะ
เอาเหยียดขาออกเหยียดขาสองขาไปข้างหน้า เหยียดขาออกนี่ขานี่เหยียดออก
ตามองมองมอง
เหยียดขาออก
เออยัดขาออกเออ
เออเหยียดออกเออ
เออ
ขาหลังนอนลง
เออ
เออนอนลงดีๆเออ
เออ โอ้ยโอ้ยทำอะไร เออนวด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 หน่อยแม่
เขย่าพุงครับ
อ่ะ
แล้วไล่ไปแต่กินมันแรง
โอ้นอนท่านี้นะ <laughs> นอนท่านี้ เอามูลงมูลง มูลง
เอามูลง มูลง
เออมูลง
มูลงฝั่งไหน
โอ้
มูลงนอนลงนอนลง นอนลงครับนอนลงเออนอนลง
มันนอนได้ไงหัวผมมันก็ชันเลยแม่
นอนลง นอนลงลูกนอนลง มูลง มูล
<laughs> ผมนอนไม่ได้ครับแม่มันก็หัวพลิกเลยแม่
ง มูลง มูลง มูลงมูลงนอนลง
<laughs> จำมั่มเฮ้ย โอ้อือออกแล้วอือออกแล้วเออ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  มีแม่เล่นด้วยฮะ เฮ้อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้า
ใครร้องวะใครร้องวะ ใช่น้องก้าวร้องหรือเปล่าวะ
แม่ได้ทีแล้วทำไมไม่ขึ้นขึ้นขี่วะ
เออพอบอกให้ขึ้นขี่ลุกอย่างไว พ่อบอกให้ลุกขึ้นขี่ขึ้นอย่างไว
อ่ะก็ขอบคุณนะครับที่รับชมทุกคลิปนะครับ ขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเสียง
บ๊ายบาย เสียง
เออ